Kasumi IPA เป็น Session IPA 4.5% ตัวนี้เนี่ยเป็นเบียร์ที่ทำมาจากโรงเบียร์ที่ชื่อว่าทามามุระฮอนเต็น โรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นโรงสาเกที่ผลิตสาเกชื่อว่าเอนกิ เป็นโรงเก่าแก่มากๆที่นากาโนะญี่ปุ่น เริ่มผลิตสาเกเนี่ยตั้งแต่ปี 1805 เกือบ 220 ปี โรงนี้เนี่ยได้เริ่มหันมาผลิตเบียร์ตอนประมาณปี 2004 โดยมีการใช้วัตถุดิบที่ปลูกขึ้นเองก็คือ hops ที่ปลูกในโรงของตัวเอง เบียร์ตัวแรกๆที่เขาทำก็มีชื่อว่าชิงะโคเกนเบียร์กับยามาบูชิเบียร์ซึ่งเขาเขียนบนหน้าเว็บเลยว่าเขาจะผลิตเบียร์ที่มีรสชาติที่ผลิตได้ในแถวนี้เท่านั้น เป็นเบียร์ที่เขาอยากจะดื่ม คล้ายๆกับเมืองไทยเมื่อก่อนเลย ที่ brewer หลายๆท่านก็อยากจะผลิตจากวัตถุดิบที่อยู่ใกล้บ้านในรสชาติที่ตัวเองต้องการสำหรับในมือผมเนี่ยเป็น Kasumi IPA Session IPA 4.5% คำว่า Session เนี่ยเราเอาไว้ใช้สำหรับเพื่อขยายประเภทเบียร์นั้นๆ ที่มีแอลกอฮอล์ต่ำกว่าปกตินะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็น Session IPA ก็แอลกอฮอล์อยู่ที่ 4.5% ขวดนี้เป็นขวดขนาด 330 ml ฉลากเรียบง่าย สีน้ำตาลอ่อน มีรูปมังกรอยู่ตรงกลาง มีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเล็กน้อย ในเว็บบอกว่าเบียร์ตัวนี้ใช้ British Golden Promise Malt 100% เลยนะครับ ก็คือเป็นมอลต์ที่มาจากฝั่งอังกฤษ มีการผลิตแบบดั้งเดิมใช้ hop ที่ผลิตจากโรงของเขา แต่ว่าไม่ได้ระบุว่าเป็น hop อะไร เรามาดูกันเบียร์ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เทออกมาแล้วมีสีเหลืองอ่อน มีตะกอนหลังจากที่แขว่งก้นขวดแล้วก็เทออกมาด้วย ฟองสีขาวขนาดปานกลางคงตัวอยู่ได้ไม่นาน หลังจากที่เราเทแล้วเห็นสีแล้ว เราก็มาลองดมกลิ่นกันดูกลิ่นออกไปทางผลไม้เมืองร้อนนะครับ ออกโทนส้มเสาวรส แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นมอลต์ที่เป็นกลิ่นข้าว รสชาติเนี่ยหลังจากที่พอดื่มเข้าไปก็จะออกในโทนของ hop ซึ่งเหมือนกลิ่นเลยก็คือเป็นผลไม้เมืองร้อนที่ออกไปทางส้มและเสาวรส แต่ว่าไม่มากที่อยู่ในรสชาติจะเป็นความหวานของมอลต์มากกว่า ที่อยู่ในปากตลอดเวลา มีความขมนิดหน่อยไม่มาก จบสั้น body กลางและมีความซ่าปานกลาง เบียร์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับอาหารรสไม่จัดก็เป็นปลานึ่งหรือว่าหมูทอดน่าจะเข้ากันดี มีไม่บ่อยครั้งนะครับที่เบียร์จากญี่ปุ่นเข้ามาในเมืองไทยที่เป็นตัวใหม่ มีเอกลักษณ์พิเศษที่มีความชำนาญจากการทำสาเกบวกกับความชำนาญในเรื่องของกระบวนการการหมัก หรือว่าการใช้มอลต์ที่มีเอกลักษณ์ของเขา ก็อยากให้ลองชิมกันดูครับ ขอบคุณครับ